สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยจะแกงเห็ดผึ้งหวานใส่ฟักทองอ่อนจ้ะ ฟักทองอ่อนก็เก็บมาจากสวนจ้ะนะ จอยปลูกพันธุ์นี้อ่อนๆแบบนี้เขาจะเหนียวแล้วมันมากเลยเพื่อนๆ เม็ดเขาก็ทานได้จ้ะ เพราะเม็ดเขายังอ่อนอยู่ อันนี้เป็นลูกที่สองที่จอยเก็บมาจ้ะ มันนะเพื่อนๆนะพันธุ์นี้ แต่ว่าจอยไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์อะไร จอยจำไม่ค่อยได้ มันอร่อยดีอยู่จ้ะ แต่ถ้าเขาแก่มาก มันก็จะมันอยู่แต่มันไม่เหนียวเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ จะแกงใส่มีผักไอ้แมงลักใส่ด้วยจ้ะ หอมแน่ๆเลยปีนี้ นี่เห็ดที่ไปเก็บมาจ้ะ กำลังออกเพื่อนๆเอ้ย เห็ดไอ้เนี่ยจะหอมกรอบมากเลย จอยไปเก็บใต้ต้นโอ๊กจ้ะ ไม่ได้เก็บในป่าสนนะเพื่อนๆนะ ไอ้ตรงนี้มันจะขึ้นตามต้นโอ๊กอะจ้ะ จอยก็เตรียมจ้ะ แต่จอยก็จะแกงใส่พริกน้อยๆ นี่ ใส่ประมาณนี้จ้ะ ตำพริก หอมแดง กระเทียม ใส่ลงไป รู้ไหมว่าจอยไม่ได้ใส่อะไรเพื่อนๆ ตะไคร้จ้ะ จอยลืมเอาตะไคร้ใส่ ไม่เป็นไรจ้ะ แซ่บคือเก่า นี่จ้ะ ใส่เห็ดลงไป ฟักทองจ้ะ ใส่ลงไป ฟักทองคือแกงไม่นานจ้ะ ไม่ต้องปอกเปลือกจ้ะ เปลือกเขายังอ่อนอยู่เนาะ ยังไม่แข็ง พอแกงไปแล้วเดี๋ยวเขาก็นิ่มจ้ะ เพราะว่ามันเป็นฟักทองอ่อนไงทุกคน นี่จ้ะ ต้มไปจนกว่าเขาจะสุก ใส่ผงชูรสลงไปจ้ะ จากนั้นจอยก็จะเติมด้วยน้ำปลาร้าจ้ะ ใครไม่ชอบน้ำปลาร้าก็ไม่ต้องใส่จ้ะทุกคน แล้วแต่คนชอบเนาะ จอยชอบน้ำปลาร้า นี่จ้ะ เดือดแล้วก็ตักฟองออกจ้ะ ฟองน้ำปลาร้านั่นแหละทุกคน แล้วฟองไอ้เนี่ยจ้ะ ฟองจะออกจากเห็ดกับไอ้ฟักทองอะจ้ะ ตักออก กลิ่นนี่หอมหอม น้องแอนบอกว่ากลิ่นหอมไปถึงนอกบ้านเลย หอมสำหรับเรา แต่ว่าฝรั่งเขาคงจะไม่หอมด้วยเนาะทุกคนเนาะ แต่ไม่เป็นไรจ้ะ เราทำอยู่ในบ้านเรา กลิ่นมันจะออกมาก็ธรรมดา กลิ่นอาหารนะจ๊ะทุกคน เนี่ยจ้ะ ต้มไปจนกว่าฟักทองกับเห็ดเขาจะสุก เปิดดูสิ สุกแล้ว จอยดูประมาณนี้ก็จะใส่แมงลักลงไปจ้ะนะ แมงลักกับต้นหอมใส่ลงไปเลย ใส่ตอนที่ว่าแกงเขาสุกแล้วจ้ะ ปิดเตาแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ หน้าตาก็ประมาณนี้ แกงง่ายๆ จอยก็จะตักออกไปกินข้างนอกจ้ะทุกคน หิวข้าววันนี้ หิวข้าววันนี้จ้ะนะ ตะลอนตะลอนทั้งวัน แกงเห็ดนี่เราจะไปนั่งซด โอ้ย หอมจ้ะ ออกมานั่งกินข้างนอกจ้ะทุกคน อร่อยเด้เพื่อนๆเอ้ย มันหอมมากเลย มันไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นเชื้อเห็ดอะจ้ะ มันจะหอมหวานกรอบ เป็นเห็ดผึ้งที่จอยชอบมากเลย ถ้าเห็ดผึ้งเกิดตามต้นโอ๊กนะเพื่อนๆนะ ตามป่าสนก็จะกลิ่นอีกแบบนึง กลิ่นเขาค่อนข้างจะรุนแรงอะ กลิ่นเห็ดอะมันจะแรงอะจ้ะ แต่ตามต้นโอ๊กนี่คือจะไม่มีกลิ่นจ้ะนะ กินแบบธรรมดา แต่ว่ามีรสชาติหวานกรอบ ขานี่แข็งมากเลย ขาเห็ดนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ขาจอย ขาเห็ดจ้ะ ที่หมายถึงนี่ขาเห็ด ไม่ใช่ขาจอย นี่จ้ะ หิวเพื่อนๆ กินแบบอย่างเงี้ยจ้ะ รวบรัด เพราะว่าต้องมีงานมีการทำเยอะแยะ อร่อย นี่แหละจ้ะ เห็ดปีแรกที่จอยเก็บ ได้หลายดอกอยู่ จอยขอตัวก่อนจ้าทุกคน บ๊ายบาย